อ่ะ ทาเลย อึด อึด หลับตาลงด้วยสิลูก หลับตาลงค่อยทา อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
พ่อ
จ๋า
ทำได้ไหม
ฮะ
ทำได้ไหมพ่อ
ทำได้ หนูทำเลย ทำเลย ทำเองเลยลูก
พ่อปิดก่อน
ลูกข่อยมีความเขิน เขามีความเป็นสาวอยู่ ผู้ใดเอิ้นไอ้ทิดเนาะ พ่อนี่ละพาเขาเจ้าเอิ้น หนูเป็นสาว เป็นสาวหรือเป็นบ่าว ฮะ น้องเพชรเป็นสาวหรือเป็นบ่าว ใครอ่ะ อุ๊ย ไม่รับแม่ ไปขนของช่วยแม่
ก็บ่ไปยกของอีกเด้ ก็พากันมานั่งเซเบ
พ่อ
ครับ
เอาใหม่
เอาใหม่หนู เอาเลย แต่งเลย แต่งเลย ถ้าไม่สวยเดี๋ยวพ่อเช็ดให้ เริ่มมีคิ้วมีตาแล้วครับ
พ่อมันแกะไม่ได้อะ
เอ้า หนูแกะ เริ่มมีหูมีตา มีปากแล้วพี่น้อง ดังอะสิแหมบแน่จักหน่อย ไปเสริมเอาก็ได้ เวลายิ้มเหมือนพ่อบ่อยมาก ยิ้มก่อน ยิ้มให้คุณย่าคุณยายดูก่อน หัวเราะตัวนั้นยิ้มสวยๆ ไง
แต่ว่าอยากไม่โดน อยากของพ่อมันแตก
เออ นั่นแหละ ของเดี๋ยวของพ่อมันแตก ไม่ได้เจอพ่อกี่วัน หนูคิดถึงพ่อไหม คิดถึงพ่อไหม เอา พูดให้ได้ยินหน่อยสิ
คิดถึงค่ะ
คิดถึงมากไหม
คิดถึงมาก
รักไหม
รัก
รักพ่อไหม
รักพ่อ
รักแม่ไหม
รักแม่
รักแค่ไหน
รักพ่อ
ฮะ
รักแค่แผล
รักเท่าไหน รักเท่าไหน
รักแม่
รักแม่เท่าไหน
เท่าฟ้า
เท่าฝา
เท่าฟ้าจะไปติด
หนูไม่ต้องเขินหรอก เขินทำไม
หนูเขินพ่อ
เขินพ่อ <laughs> หนูเขินพ่อ เขินทำไม รักพ่อก็ไม่ต้องเขินพ่อ
พ่อนี่คืออะไรอ่ะ พ่อนี่คืออะไรอ่ะ พ่อเสียงดังไหม
เสียงดัง
พี่เปิดเสียงดังหน่อย
เดี๋ยวพ่อแต่งหน้าก่อนนะ พ่อจะไม่ทัน
พ่อไม่ทันร้องเพลงเหรอ
ใช่
ใช่พ่อ พ่อนี่ตา พ่อนี่ตา ต่อไป แล้ว พ่อมากินที่เจ็บเลย
ลิปสติกนี่ไงนี่ไงเอานี้ก็ได้ อันนี้มันสีมันเข้ม
สีมันเข้ม
สีมันเข้มเกินไปไม่ได้ต้องเอาสีนี้ อ่ะอันนี้นี่ นี่หมุน
พ่อ
ครับ เต็มวงทั้งสองวงครับวันนี้เล่นแบบสองวงนะครับ เอาคือดึงออกมาหลายเดี๋ยวลูก เอาไปทาให้แม่ แม่แต่งหน้าไหมหนูแต่งให้
แม่ แม่ แต่งไหม
หนูแต่งให้
แม่หนูแต่งให้
หนาคือแม่แต่รูปนี้ไหม เป็นหนา หนามุ่นๆคือแม่แฮะ <laughs> บอกแม่เมมปาก
ทำงี้เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ได้จับไปอ่ะค่ะ
พี่พลอยอยู่ไหนพี่พลอย
ไปง่วงนอน
พี่พลอยนอน
ไปนอนในรถ
หนูล่ะ หนูนอนอยู่หนูนอนมาแล้วใช่ไหม
ทำไมแต่งหน้าได้ดำอย่างนี้อ่ะลูก
ตาเป็นอยู่ท่าเอง
ใครทำให้อ่ะ
หนูทำเอง
หรอ ใช้เครื่องสำอางใครอ่ะ
ทำไมพ่อ
กินข้าวยัง
ยัง รอกิน
นางล่าง
แกงน้ำมันสม
พ่อล้าง
พ่อ